สวัสดีค่ะ วันนี้ขอนำเสนอการเพาะเห็ดป่าแบบง่าย เพาะครั้งนี้กับต้นยางนาอายุสองปีนะคะ ลูกค้าที่ซื้อเชื้อเห็ดไปเพาะเขาบอกว่าไม่ต้องขุดหลุมบริเวณปลายใบ ขุดห่างจากต้นประมาณหนึ่งคืบ ทำแบบนี้แล้วได้ผลดี มาทดลองดูกันค่ะ ขุดหลุมให้ลึกประมาณหนึ่งคืบหรือหนึ่งหน้าจอบนะคะ ขุดลงไปก็จะเห็นรากยางนา บางส่วนอาจจะอยู่ลึกกว่านี้นะคะ ก็ใส่ปุ๋ยคอกลงไป ครั้งนี้เราเลือกใช้ปุ๋ยคอกอัดเม็ดนะคะ ผสมเชื้อเห็ดค่ะ เชื้อเห็ดหนึ่งขวดปริมาณหกร้อยมิลลิลิตร ผสมน้ำสามลิตรค่ะ ราดเยอะๆเลยนะคะ อายุยางนาอายุสองปีราดประมาณสามลิตรค่ะ ขุดหลุมเดียวก็ได้หรือขุดหลายหลุมก็ได้นะคะ ใส่ลงไปทีละขัน ขันนึงก็ประมาณหนึ่งลิตรนะคะ รอให้น้ำซึมหายแล้วก็ราดลงไปอีกค่ะ ราดเสร็จก็กลบดิน เป็นอันเสร็จพิธี ถ้าทำในฤดูแล้งก็รดน้ำหลังจากราดเชื้อแล้วสามวันนะคะ แต่เป็นฤดูฝนก็ปล่อยทิ้งไว้เลยค่ะ เพาะเห็ดป่าง่ายๆแค่นี้เอง ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ